เครื่องแกงเทพราช เครื่องแกงเทพราช สวัสดีค่ะ ดิฉันสำรวยนวลแป้น ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเทพราชค่ะ เลขที่ 91 หมู่ 6 ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง กลุ่มเครื่องแกงของแม่ตั้งมา 3 ปีนะคะ เริ่มจากพ.ศ. 60 2560 ผู้ใหญ่ก็ได้ พัฒนาชุมชนของอำเภอเชิญไปประชุมที่นครศรีธรรมราชไป 3 วัน 3 คืน ก็ผ่านโครงการ เพราะเราคิดว่าเราใช้เวลาว่างเนี้ยให้ทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นมา เพื่อได้รายได้เสริม หารายได้เสริมจากยางบางครั้งเราก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ แต่อันนี้เราได้ทำพอทำกินเริ่มต้นเราทำก็เราไม่ได้คิดว่ามันจะ ได้ไปขนาดนี้หรอกก็คิดว่าได้ขายในหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆก็น่าจะได้นะ ก็พอทำแล้วมันก็ผ่านรายได้ตรงนี้ก็มันเป็นรายได้เสริมที่เราได้ช่วยเหลือครอบครัวมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระจายรายได้สู่ชุมชนเหมือนดีปลีตะไคร้ ขมิ้นก็มีขายเล็กๆน้อยๆคนแก่ที่เขาไปไหนไม่ได้ก็ปลูกไว้ได้ก็เอามาขายเราก็ซื้อถึงว่าไม่มากเราก็ซื้อวัตถุดิบส่วนใหญ่ถ้าเราเลือกได้เราก็จะเลือกในหมู่บ้านค่ะช่องทางไหนเหรอ อย่างเช่นหมู่บ้านใกล้เคียงแล้วก็ส่งต่างจังหวัดทางออนไลน์ ต่างประเทศก็มีเหมือนอย่างเขาไปอยู่ลูกหลานก็ไปอยู่ต่างประเทศเขาก็ซื้อส่งไปก็มี เขาเอาไปพอปีเลยการมารวมกลุ่มกันตรงนี้เมื่อเรามานั่งรวมกันก็ได้ปรึกษากันเหมือนอย่างเช่นทำงานหรือว่ามีงานอื่นๆก็ได้มาพูดคุยกันก็ คลายเครียดไปด้วยเนาะ ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใส่สารกันบูด เน้นความสะอาดจริงๆเลยไม่มีสารกันบูด เมื่อเวลาลูกค้าสั่งซื้อไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือว่าเขตรอบๆบ้านทั่วไปหมู่บ้านใกล้เคียงเราก็จะบอกว่าซื้อไปช่วยใส่ตู้เย็นนะเพราะว่าของเราไม่ใส่จริงๆถ้าเสียถ้าเราส่งตามร้านสมมุติว่า มีเชื้อราขาวอะไรเงี้ยเรารับคืน ค่ะฝากเครื่องแกงเทพราชไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ มีขายออนไลน์ด้วยนะจ๊ะตามเพจนี้เลยจ้า เครื่องแกงเทพราช ฝากเครื่องแกงเทพราชด้วยนะจ๊ะ